สวัสดีค่ะ เอ่อ ถั่ว ถั่วที่เราปลูกไว้ข้างบ้านเขาแห้งแล้วเรา จะแกะเอาเมล็ดเขาไว้ปลูก ยังไม่ได้เดินออกไปดูถั่วเลย เมื่อวันทั้งวันไม่ได้เดินออกไปดู เดี๋ยววันนี้จะ ออกไปดูสวนผัก เนี่ยเก็บรอบที่สอง รอบแรกก็ แกะใส่กล่องไว้ เวลาเราจะลงอีกรอบเราก็ ไม่ต้องไปซื้ออยู่ ปลูกหนเดียวแล้วก็ เก็บเมล็ดเข้าไว้ปลูกในรอบถัดไป คิดถึงตอน ตอนอยู่ บ้านนอก ปลูกเยอะมากเลย ปลูกแตงปลูก มีแตงโมแตงไทยมีถั่ว ปลูกมันสำปะหลังปลูกปอ ปลูกหลายอย่างนะสมัยโน้นนะ สมัยนี้เขา หันมาปลูกยางพารากันเยอะขึ้น แต่ว่ามันสำปะหลังมีคนปลูกไหมก็ยังมี พอเรามาอยู่ ภูเก็ตอยู่ในเมืองเราก็อยากจะปลูกผักกินเองเพราะว่า ผักแพงมาก ปลูกไว้ข้างบ้านพื้นที่นิดเดียวเราก็ ปลูกไว้ได้ไว้กินเองเพราะว่า ลดค่าใช้จ่ายได้เยอะเลยนะคะ เราเก็บไว้วันก่อน สงสัยต้องเอามาผึ่งแดด สึกว่าขึ้นเชื้อรา เดี๋ยวมาผึ่งแดดก่อน คิดว่าแห้งสนิทยังไม่แห้งสนิทเลย เดี๋ยวต้องผึ่งแดด ต้องผึ่งแดดไว้ ผึ่งไว้ในในนี้แหละเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูมะละกอ มะละกอเราสุกแล้ว มะละกอเราสุกแล้ว เออหรือว่าเดี๋ยวรอให้เขาสุกกว่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บ ยังแข็งอยู่เลย ไปดูถั่วดีกว่า ไปดูผักก่อน มาดูผักว่ามีหนอน มีหนอนมีอะไรลงไหม เช็คดูน้ำ น้ำอย่าให้แห้ง ถั่วเรา งาม นี่ก็ทยอยเก็บไปกิน ต้องคอยดูหนอน ถั่ว กำลังติดเต็มเลยนะคะ เราอยากให้เขาขึ้นแบบนี้แหละ เพราะว่าด้านล่างนี้เขาจะได้ร่มเวลาเราอยาก มานั่งเล่นตรงนี้ก็จะได้นั่งได้ คือตั้งใจให้เขา เลื้อยไปให้เขาแบบ เป็นหลังคาอะไรเงี้ย แล้วค่อยย้อยลงมาแบบนี้ เต็มเลย มาดูผักเมื่อวานไม่ได้ออกมาเลยเมื่อวาน เนี่ย กำลังขึ้นเต็มเลย ด้านนี้ก็ย้อยเต็มเลย นี่ กำลังโต แล้วก็ค่อยไปหาปุ๋ยใส่ให้เขานะคะ คลิปนี้พามาชมสวนนะคะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีจ้า